สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวลาวใต้ คนไกลบ้านคือเก่านะพี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังสิเฮ็ดหมูกะทะให้อีพ่ออีแม่กินเนาะแล้วก็บรรดาพี่น้องของนางเนาะที่นางเคยเว้าอยู่ฝั่งไทยเนาะว่ากลับมาบ้านเนาะก็อยากให้พ่อแม่ ได้กินเนาะของดีๆแน่เนาะพี่น้องมื้อเช้าก็ไปตลาด <laughs> ตอนไปตลาดนั่งก็ถ่ายคลิปไปแล้วเนาะ <laughs> ไปซื้อของตลาด นี่ก็เอามาเนาะกำลังสีคลุกเข้ากันเนาะมีลูกชิ้นแล้วก็ฮอทดงฮอทดอกได้อย่างเนาะ เอ่อ อันนี้ก็พักเนาะพักที่ยังบ่ทัน คนให้เข้ากันพี่น้องต้องคนให้เข้ากันเอาต้องเอากระซ้ำมาใส่ก่อนเนาะ เอา
ตอนนี้กำลังตักแบงพี่น้อง เพราะว่ามีพี่น้องหลาย <laughs> วันนี้พิเศษเลี้ยง ถือว่าฉลองขึ้นปีใหม่เลย ปีใหม่กำลังจะมาถึง
เอาก่อนเนาะ
เออเอาโศกเอาไส้ก่อน <laughs> เลี้ยงนี่แล้วนี่แล้ว ปีใหม่ไม่ได้เลี้ยงแล้ววันนี้ ตอนนี้ไม่ครัวเพิ่นก็ กำลังสนๆกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่
ให้ก็ตลาดนัดพี่น้อง
กำลังแตงอยู่ <laughs> พากันจัดแจงแต่งของอยู่เนาะ นี่คือของที่เฮากำลังเนาะ สิเอาไปเลี้ยงเนาะพี่น้อง หมูที่เฮาย่ายใส่ถ้วยไว้เนาะ ตอนนี้บรรยากาศลุงป้าว่าเพิ่นก็นั่งกินเหล้ากินแซวกันไปก่อนเนาะพี่น้องเนี่ย
นี่ไปเฮ็ด
ตอนนี้บรรยากาศพี่น้อง กำลังเลี้ยงเต่าเนาะนี่
จะจุ่มด้วยจะสิยา
เอา ใส่จานเนี่ยที่
พี่กินมากินมาไกลๆกันแน่
ให้ก็ตลาดสด
บรรยากาศในบ้าน
เฮ้ย ว่าแถวไหนจะให้กินทางไหน
แย่ของกูถือได้นี่ ตายแล้วเนี่ยมันบ่มีน้ำมันหมูมันหยอดมาใส่ที่นี่เนี่ย
โอ้ยจมปวดต้องกินปั๊บ
หมูสามสันบ่มีบ่
ไอ้แกยังไปว้าย
ยามบรุกจังดิ
แล้วชนะ
ใส่เจียว
บรรยากาศเนาะพี่น้องให้ก็ตลาดสดว่าซั่น เวลาพี่น้อง กินอยู่ข้างในแน่ข้างนอกแน่เนาะ น้ำมันน่าใส่อีก เจ้ยไปเอาน้ำมาใส่อันนั้นอีก
มาแม่ เพื่อนเอาแมงกินกินบาทเด้อ
ไฟตัวนั้นมันบ่แห้ง
ไฟบ่แห้ง
ย่างพี่น้องกำลังย่างอยู่เนาะ เสียดายมื้อนี้ไปซื้อบ่มีกุ้งมีแต่ปลาหมึก
จันไข่นะจันเลย มันเหมือนได้กิน
เออบ่ยากดอก
มึงก็มาโฆษณาการสวย
แม่เราไปดูออกไปพี่น้องเราไปยันเขาท่านได้กินคอยอยู่ประเทศไทยคอยจนเบื่อเลยแม่เอ้ยหมูกระทะนี่ เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็กินฮอดพ่อกับแม่เนาะพี่น้องเนาะพ่อกับแม่ว่าแม็กเพิ่นมาว่าท่านใดเนาะเดี๋ยวถ้ามือเพิ่นมายังเช็ดให้เพิ่นสู่เพิ่นกินเนาะ ห่วงพ่อเป็นห่วงแม่อยู่ ถ้าเพิ่นมาผู้ใดจังสิเฮ็ดสู่เพิ่นกิน
เบียร์เบียร์นี่ทาย
อันนี้ก็เป็นของอ่าร้านทรายเนาะ
ร้านไส้ให้เงินสนับสนุนมาสองแสนกีบเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้ซื้อเบียร์ แล้วก็นั่งกับแบ่งไปซื้อพวกหมูพวกอีสังแหน่ก็ได้เบียร์เครื่องลังเนาะ
ทุกทุกทุกหัว
น้องไทยอยู่
มีไม่สู้ลูก
แต่ชิ้นแต่ชิ้นแต่ชิ้นผักมา
ย่าซอยเอ็ดลังหนึ่ง
โอเคนะวันนี้ซอยอีกร่างหนึ่งชิ้นเลย
ยัง
มาที่สดามมาเตี้ย
มากับใครดิ
นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้อง <laughs> อยู่ในบ้าน สนางจะเค็ดแบบนี้ให้พี่ให้น้องกินตั้งนานเลยล่ะตั้งแต่เคยบอกกับบ่าวแม็กแต่ข้าวอยู่ไทยผมเนาะว่าอยากให้พ่อให้แม่
แข็งอยู่ในกระติก
ลุงป้าว่าได้กินเนาะ ก็เคยบอกกันอยู่เนาะว่าเออถ้าเป็นไปได้เนาะถ้ามีปูมียามาเนาะไปคือ พ่อแม่บ่าวแม็กมานำก็คือสิดีเนาะแต่ว่า ถ้าเรามาบ่ได้พี่น้องบ่าวแม็กก็สิจัดอีกแบบนี้อีกเทื่อนึงเนาะตอนนี้ก็จัดเฉพาะทั้งญาติทั้งทั้งเมียไปก่อน แซ่บบ่แก ผู้สาว ผู้สาวไอ้ายเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ก็มีน้องชายเนาะแถวซินเนาะเพิ่นอยู่ปากเซ่พี่น้อง นั่นก็บอกว่าสิเฮ็ดหมูกะทะเนาะให้บรรดาพี่น้องกินเพิ่นก็ให้เงินสนับสนุนมา สองแสนกีบเนาะเพิ่นบอกว่าให้มาซื้อเบียร์ก็นั่นก็ซื้อเบียร์แค่เครื่องล่างเนาะที่เหลือก็ซื้อพวกปลาหมึกแล้วก็หมูแล้วก็น้ำเป๊ปซอกเป๊ปซี่เนาะอ่าเพิ่นออกซอย
กุ้งหันบ่ได้ กุ้งบ่มี
นี่คือซาแป้งเนาะแม่
บ่แม่นกิน
สินเนาะ
ลาบเด้อนี่ลวกเด้อนี่
เอาไอ้แม่ก็บอกเขาไปแม่
เออมากเนาะ นะ
แซ่บบ่ป้า แซ่บบ่ ป้าแล้วว่าแซ่บ
แล้วว่าบ่เคยกินจักเทื่อ
แต่ละคนก็ว่าบ่เคยกินจักเทื่อ
ขาแต่เจ้า
อันนี้เฮ็ดเองพี่น้อง บ่แม็กซื้อหมูกับสนางมาเนาะไม่มาเฮ็ดเองเนาะ
ป้าเอาอีก
ข้างหลังก็เป็นที่นอนร้านทรายพี่น้อง
ใส่ไข่กันเนาะ คือพวกหมู พวกหมูนะกะพวกปลาหมอกปลาหมึกเนาะกะซื้อมามักกันเองเนาะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดกินแบบกันเองเนาะบ่มีสูตรมาจากทางใดหรอก มีแซ่บบ่ แซ่บ ผู้บ่าวทางฝั่งนั้นบอกว่าแซ่บพี่
ส่วนผู้ชายอย่างง่ายเลยพี่น้องผู้บ่าวเพิ่น ถ้าหามได้เสียว่าล่ะหาม
มามามา บ่ต้องเอาบ่ต้องเอาคอยเอาให้บักนั่นเอาให้น้องให้น้องเอาตั้งให้ลูก
คนนี้สิกินนี่
เจ้าไปจับจังเลย โอ้ย
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวกินเขาจุกบ่
แม่เรา
เราแค่นี้มันบ่ได้
เราเขาบ่ได้ เราเขาบ่ได้ไปส่ง
มาแสบแสบยกเผยท่านผู้ชมมึงก่อนนั่น
นั่นแซ่บว่านั่น แซ่บแซ่บเพิ่นนะพี่น้องต้นตัวม่อมแม่มนะ ดินขี้ดินร้ายลูกข่อยเอาคือไปเฮ็ดจากสะดวก โอ้บ่มัก
มาเพิ่มบก
บ่มักพวกบง บ่มักพวกบงเก็บไปถิ่ม ถามเก๋เก๋แซ่บบ่เก๋ เคยกินอยู่บ่
บ่ค่อยได้กิน
สนุนเด้ เคยกินอยู่
กินเรื่อยๆอยู่
เฮ้ยปกติผู้สาวก็ไม่กินหมูเนี่ย เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกันกินกันไม่ได้ เสี่ยวร้านดินพี่น้อง แม่ สะด้างมาแซ่บบ่
แซ่บอร่อยอร่อย
สะด้างมากันมาเสียสิบ่ให้กินนิดเดียว
ฮะ อ่า
ตัวนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง สักเก๋เสือแดงกินร้ายกับโมพี่น้องเลยเนี่ย
แม่กายคนนะ
นี่พอ เสียว่าพอ
เออน้ำมันหมูมี
เสียว่า เสีย ไปเอินแม่เนาะแม่เฮืองเอินสามรอบสี่รอบเห็นจักเทื่อ
นี่พ่อบ้านพ่อเมืองเป็นรักเป็นตาโอ้ย เลี้ยงงอมันกัน
พอเราเคยเป็นผู้บานมาก่อนพี่น้อง
เอาอีวะโอ้เอาเลยเลย
นี่นะนะเอาหัวจิต
อาหารก็ได้หมดแล้วพี่น้อง
ว่าน้ำแซ่บได้
แซ่บว่าลุงไง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ลูกค้าแซ่บแซ่บแซ่บว่าลุงแก
แซ่บแซ่บแซ่บโอ้ย
ถือว่าเลี้ยงส่งท้ายปีใหม่เด้อ
เออสุดท้าย
เออเลี้ยงส่งท้ายปีใหม่
มัน
สกลนี่นะยังอีกเดือนยังอีกเดือนกว่าๆนี่นะ
ตอนปีใหม่ปีใหม่เรียกอีก
เดี๋ยวส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ปีใหม่เลี้ยงอีก
ไม่เรียกอีก
นั่นแล้วไรยังเหอเบอยังเป็นเดือนอยู่
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศมีแต่พี่น้องในบ้านเฮาเองเนาะ
เจ้าเอาบวงไม่กว่ายัง
นาง
นางได้แห้งหนัวเนาะ
แม่ผมบ่เฮ็ดกิน
แม่เรากินหรอวะ
ตัวเองมันบ่กินจักเทื่อ
พอยิ้มแล้วอ่ะเบื่อแม่ละหมูกะทะ
เจ้าเคยกินบ่
บ่จะขึ้นมาเคยกินไม่
เจ้าเจ้าว่าแซ่บบ่
เออช้องถ้วยดิถูก
ป้าเพิ่นบอกว่าแซ่บตั้งแต่เกิดมาบ่เคยกินเพิ่นว่า ซัก
นี่เด้น่ะ
เสิร์ฟน้ำตอนนี้พี่น้องสนางเสิร์ฟน้
ใครบ่ทันได้แป้งอะไรแล้วบ่
ำเป็นเด็กเสิร์ฟ
เอาเต็ม
ไม่โตนี่เอาเต็มๆอย่านั่งของบ่ตึง
ให้ทิปเด็กเสิร์ฟนี่เด้อเด็กเสิร์ฟมาท่านไหนทิป
ขอบใจเด้อนะ
ไอ้ติ๊บเล็กเสิร์ฟแม่กว่านี่เป็นหัว
บรรยากาศแบบนี้ก็อบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะมีแต่พี่แต่น้องกันเองเนาะแต่เสียดายอย่างเดียวคือผมบ่แม็กบ่มาเลยเนาะพ่อกับแม่บ่ได้มาเนาะเดี๋ยวถามพ่อกับแม่บ่แม็กมาเนาะก็จังสิเฮ็ดอีกบัดหนึงเนาะพี่น้อง
ดีนะยังทันอยู่น้อยหนึ่ง
จงมาท่านก็ได้กิน
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ใส่บักมีเด้
ช่วงว่างมันจะมั่นใจ
แม่มาก่อนห้าจะแตกนะ
อยากอยากอยากกินตัวจอกเจ้าว่านี่
แต่คนก็เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องวันนี้
มันบ่เต็ม
เด้อพี่น้องเอ้ยมากินกันเด้อ
พอพอก็เริ่มเมาแน่ละ
เมาแน่แล้วคนนี้เรียกมั่วท่า
มันบ่เต็ม
เนาะพี่น้องมื้อนี้นั่งกะเลี้ยงหมูกะทะเนาะอ่าพี่น้องบ้านเฮาแล้วก็เฮ็ดให้อีพ่ออีแม่ได้กินน้ำเนาะครั้งหนึงเนาะนั่งก็อยากให้พ่อแม่กินแนวดีๆ แนวที่เพิ่นบ่เคยได้กินเนาะเพราะว่านั่งอยู่ฝั่งไทยอ่ะนั่งก็กินประจำเนาะเสียดายแต่ว่าไปซื้อมื้อนี้บ่มีกุ้งเนาะมีแต่ปลาหมึกพี่น้องก็เสียดายเนาะเสียดายที่ว่ามื้อนี้ที่เฮ็ด หมูกะทะกินบ่มีพ่อปู่แม่ย่าเนาะถ้าพ่อปู่แม่ย่ามาเนาะนางจังสีเฮ็ดให้เพิ่นกินอีกเทื่อนึงมื้อนี้ก็เลี้ยงแต่พี่ๆน้องๆนางเองเนาะมื้อนี้เนาะนางก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะลาไปก่อนสบายดี